เพื่อนเอ้ยฝนตกครับแล้วเราสองคนก็ว่างกันครับวันนี้ไอ้ที่เห็นเนี่ยครับมันอร่อยมากเลยนะครับแล้วเชื่อไหมครับว่าผมเอาจากวัตถุดิบในสวนของผมเนี่ยแหละมาล้วนๆเลยไอ้ชื่อเมนูครับผมยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรเลยครับไม่น่าเชื่อว่าของในสวนจะยำรวมกันได้แบบนี้
ครับช่วงนี้ทุกวันเลยฝนตกทุกวันทำอะไรไม่ได้เลย
ดูก็ เราก็ดู
ช่วงนี้ฝนตกเยอะครับก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยตรงนี้มันเป็นแบบว่าจุดแหล่งรวมน้ำทั้งหมดนะครับผมก็ทำร่องแล้วก็น้ำก็ไหลลงมารวมพักอยู่ที่จุดเดียวตรงนี้แหละเป็นจุดกักเก็บน้ำแล้วบริเวณเนี้ย ผมก็ทำเหมือนเป็นฝายกั้นเอาไว้เลยเก็บกักน้ำไว้ใช้ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย นี้ก็คือน้ำที่เหลือจากที่เรากักเก็บไว้ครับมันก็จะล้นออกไป ไปทำขนมกินกันดีกว่าวะโทนวะ
ใช่ หน้าฝนแบบนี้ถ้าที่บ้านโน้นก็ทำกินกันสักอย่าง
ทำขนมกินน่ะเหรอ
ครับสนุก
ผมไปเจอเมนูหนึ่ง
ขนมอะไร
มันมีของในสวนเราทั้งหมดเนี่ยเอามาใช้ได้หมดเลย ช่วงนี้ฝนตกอากาศมันชื้นมากครับแต่ต้นไม้มันก็เขียวดีนี่แหละครับเราก็ไม่ต้องเปิดน้ำรดเนาะ ลำไย ขนุนกล้วยมะพร้าวน้ำหอม ดอกแครนี่ตอนนั้นเขาให้มานะครับเนี่ย เขาให้ผมมาต้นเล็กๆ2ต้นโตเร็วมากเลย หมากของโทนเขา เอามะพร้าวเนี่ยแหละไปทำขนมปลูกไว้ไม่เยอะครับปลูกไว้เพื่อที่จะเอาไว้กินเฉยๆ
นั่น
<laughs> จะลวกลงสระ จริงๆนะเนี่ย
ลื่น
โอ้ย
ลื่นด้วย
จะลื่นลงสระให้ได้เลย ไปเจอน้องคนหนึ่งเขาทำขนมน่ากินมากแล้วไอ้วัสดุที่เขาใช้มันมีอยู่ในสวนทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราลองทำตามดู ว่ามันจะอร่อยไหม จริงๆคลิปนี้ไม่ได้คลิปทำขนมนะ มันเป็นคลิปเผาศาลา <laughs> นี่ถ้าเกิดเราโกรธใครแล้วจะไปเผาบ้านใครนี่น่าจะลำบากนะ เผาไม่ติดถ้าเกิดเราอยากจะก่อไฟเร็วๆเราต้องซ้อมจากการเผาบ้านเพื่อน นี่โทน FC ที่ทักมาว่าโทนอ่ะ
ใช่
เราเริ่มจากการเผาบ้านพวกนั้นก่อนเนี่ย <laughs> โอ้ลอย
ทำอะไรกันสัมผัสกัน
ผสมพันธุ์
ใช่
ไม่ใช่สัมผัส
ไม่ใช่สัมผัสผสมพันธุ์
ผสมพันธุ์ ใช้กับคนก็ได้นะ
ตัวยายด้วยก็เวลาเขาทำกัน ดูบูม
ผสมพันธุ์กันนะ
บูมบูมบูม
โทนมานั่งดูมันผสมพันธุ์กันด้วยเหรอ
นานด้วยนะ
ว่าแล้วทำไมหญ้าในสวนรกจังวะ น่าจะดูปลาผสมพันธุ์กันนานด้วยโอ้กว่ามันจะผสมพันธุ์กันเสร็จใช่ไหม
ใช่ประมาณเป็นครึ่งชั่วโมงกว่า
คนนั้นนั่งเชียร์มันเหรอ
ผมดูอยู่ไม่ใช่ว่าแสงอะไรกลับใจ
มันทำกันยังไง
ทับกันสองตัวทับกัน
ทับ
ทับแล้วก็หนีไปหนีไปหนีไปแล้วมันวู
ไม่ มันทับแบบท่าไหน
อยู่บนตอนนี้ตกข้างครับอย่างนั้นแล้วก็วูวู
อย่างนี้เลยเหรอ ปลาดุกเหรอ
ครับตัวใหญ่
มันทับกันท่านี้เหรอ
ครับแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดมันทับกันสองตัวไปนี่
แล้วมันจะผสมกันได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันมันทับกันอย่างนั้นแล้วไปวู
ปกติถ้ามันจะผสมกันได้ต้องมันท่านี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ถ้างูก็มันมุมเลย
มันผสมกันได้เหรอวะมันมาทับกันท่านี้เนี่ยนะขี่หลังกันเนี่ยนะ
ครับ ก็มันประทับมันก็ไปวู
ขี่ กัน
แต่ก็มันไอ้ง่ายด้วยอะไรด้วย
อ๋อมันเปลี่ยนท่า
เปลี่ยนท่า
โอ้โหปลาดุกก็ยังร้ายกาจว่ะ
ไม่ใช่คลิปตามขนม เมื่อคืนฝันดีหรือไม่ดีไม่รู้นอนหลับหรือก็ฝัน
ฝันว่า
ไอ้นดตรงนี้ เส้นใหญ่ๆด้วยแล้วก็
มีเครามีเขาเรียกว่าเครา
ครับผมก็ทนลงมาแล้วก็เข้าปากผมทั้งหมดเลย
แน่ใจนะว่าเคราไม่ใช่ขนอะไรของใคร
ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ตรงนี้แต่ผมทนทำไมมันเข้าปากผมได้ผมงงอยู่ อะไรเลยก็ผมก็เหมือน ไอ้ผมทนก็เข้าปากผมก็เทงทนเทงทนเทงแล้วก็เข้าปากเต็มผมหายใจไม่ออกก็ผมเต็มเลย
โทนฝันว่ามีขนเข้าไปในปากโทนเหรอ
มันไม่ดี
มันอาจจะดีก็ได้
<laughs>
ดับ
ไม่ได้มันติดแค่นี้แล้วก็
นี่อย่าให้โทนได้เป่าใครนะเนี่ย นี่ถ้าโทนได้เป่าใครสักคนนี่หลงเลยเนี่ย ตอนนี้มะพร้าวน้ำหอมถูกมากเลยนะ
ครับ ลบเท่าไหร่
3 บาท
ไม่เป็นไรครั้งแรกออกมาก็กิน
ไม่เป็นไรของเรามีน้อย
ไม่ได้ทุเรียนก็ถูกปีนี้
เออทุเรียนก็ถูก
ดีทุเรียนเราปีนี้ไม่ออกลูก <laughs> มันราคาถูก
เรารู้ใช่ไหมเราเลยปลูกทุเรียนไม่ออกลูกใช่ไหม
ครับ
ฉลาดมาก
อร่อยไหม น้ำหวานไหม
หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบเลยใช่ไหม
ครับ <laughs> หวานจริง
มันก็ไม่ติดเลยไฟอะโทน
ๆ ติดติดติดอยู่เขาชอบเป่าชอบให้เป่าอยู่ตลอดนะ
ไม่มีเตาที่ไหนชอบให้เป่าหรอก
เป่าจนหน้ามืด
เป่าจนหน้ามืดจริงเนี่ย
ติดให้ดีๆหน่อยได้ไหมลูก
ถึงขั้นต้องยกมือไหว้กันแล้ว โอ้ไม่ติดสักทีวะ ถ่านมันชื้นมันก็เลยแบบว่าไม่ติดผมมั่วมากเลย เอาวะ
เออ
เฮ้ย
นี่
ดูดีเว้ย เอาทั้งหวีเลยไหม
<laughs>
อุ้ย ใส่ลงไป เฮ้ยดูดีว่ะ โทนจะกินกี่ลูก
สองผม
โทนกินสองเหรอ
ครับ
เอาวะ กล้วยก็กล้วยเราไง
<laughs>
เรามีของอยู่แล้วเราใส่ได้ไม่อั้น
ไม่ ไม่อยากกินสดๆแน่เลย <laughs> กินสดๆเบื่อนะ
เออ กล้วยโทนนี่มันงอนดีนะ
<laughs> งอนเอ้ย
โอ๊ย มัน
<laughs> งอนแล้วก็งอนได้ <laughs> หอมนะน่ากินนะ น้ำลาย <laughs> ต้องกินมาก่อน
แต่มันก็ดูดีนะ
<laughs> ครับดูดี
นานน่าจะทอดนานอ่ะในคลิปเขาตัดเหลือ1 นาที
ครับ
น่าจะพักหนึ่งเหมือนกันของเขาทำน่ากินว่ะ
ครับ
แต่เราว่ากล้วยของเราใหญ่กว่าเขาแน่นอน
<laughs>
สู้ไม่ได้ก็สู้ด้วยขนาดกล้วยเว้ย
แต่ไอ สามอันที่ตรงกลางนั่นดูมันตรงดีไอ้สองอันมันทำไมงอจัง
แล้วแต่คนชอบบางคนเขาก็ชอบกินตรงๆบางคนเขาก็ชอบงอ
<laughs>
กล้วยกล้วยกล้วย ออกทางนู้นอยู่เรื่อยเลย ไม่ได้ไปดีเลยโดนเลย เดี๋ยวเขาก็ด่าเรากันอีก ไอ้ที่งองอมันเริ่มจะตรงแล้วโทน
มันตรงเองนะ
มันตรงเองนะแล้วดูมันแบบว่า ดูมันแปลกๆเนาะ
แต่มันอะไรไม่รู้ลอยอยู่ในน้ำ
เอาอีกแล้ว โอ้
เริ่มไม่น่ากินอีกแล้ว
น่าเกินเนี่ยแดงขึ้นนั่น
ทนดูอันนี้ดิทนเนี่ยอันนี้อันนี้ทนดูอันนี้
ครับ นั่น ก็น่าเกินก็มันทอดอะไรสักอย่างนี้ก็มันจะตัวอยู่ในที่ ต้นไม้อะไร นอนที่ข้าวกินกันแบบนี้ก็ดี
โอ้
แต่อันนี้ยายไปสัก
<laughs> ไม่ได้ดีขึ้น
<laughs> จะดีแล้วมันไปทางโน้นนี่
<laughs> เหมือนจะดีแล้วมันไปทางนั้นอีกแล้ว เฮ้ย เขาทำกล้วยอ่ะโทนแต่ว่าเรา
ครับ
เอาทุเรียนมาลองบ้างไหม
อืมลองน่าจะดีเอาแปลกแปลกสักหน่อยหนึง
เออนี่เราเอาลองเอาทุเรียนมาทำเมนูนี้ดีกว่า
ครับ
เพราะว่าเมนูกล้วยเราอาจจะสู้เขาไม่ได้ แต่ทุเรียนก็ยังไม่ได้ทำ
ครับต้องผสมกันได้ไหม
น่าจะได้นะ โอ้ยเปลือกบางเชียบเปลือกบางเชียบ โล50 บาท
<laughs> ถูก
ถูก
นั่นแหละเราไอทุเรียนเรายังไม่ออกลูกเอง
ใช่เพราะว่ามันถูกไงเราเลยแบบว่าตั้งใจจะให้มันออกแต่ใบ
ครับ ได้
เราไม่เน้นลูก
ได้ก็ยังไม่อยู่เลย
<laughs> ใบก็ยังไม่ค่อยจะมีเลย เออ
<laughs> เราดูแลดีมาก
เราดูแลดีมากเรารู้ไงว่าปีนี้ทุเรียนถูกเราก็เลยแบบว่าอย่าให้มันติดลูกเลย โอ้โหน่ากินว่ะ ดูเม็ดก่อน
ไม่ไม่มีเม็ด
เอื้อเอื้อ โอ้ ดูเม็ดมันดิ นิดเดียว
โอ๊ย
เอาแล้วเว้ย
ทำไมกล้องหน้าอีกแล้ว
ฮะ
<laughs> ส่งไปส่งมาเป็นกล้องหน้า
ถ่ายตัวเองไปใช่ไหม
<laughs> ตก ตกใจตกใจนะตัวเอง <laughs>
<laughs>
ทุเรียนก็หอมเหมือนกัน
หอมไหม
หอม
อันนี้เราเก็บไว้กินเถอะเพื่อความชัวร์
<laughs>
กลัวจะไม่ได้กินดีเอากินอันดีๆสักคนละเม็ดก่อน โอ้
เนี่ยจำไว้รสชาตินี่ก่อนเดี๋ยวก็
อ๋อจำไว้ก่อนว่ารสเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
เฮ้ย โทน
<laughs> สีมันทำไมเป็นอย่างนี้
สีมันเข้มกว่าเขาอะ
<laughs>
สีมันเข้มกว่าเขาอะโทนวะ ปึ๊บ เจอ หน้าตาเป็นไง
ขยับมันนี่
นี่อันนี้ทีเด็ดอันนี้ทีเด็ด ว้า
ทุเรียน
วทุเรียน อ๋อส
<laughs>
ฮึส โทนว่าไหนมันน่าจะอร่อยกว่ากันวะ
มันน่าจะทุเรียน
<laughs>
เอาละน้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้เลยนะโทน
ครับ
อันเนี้ยทำขนมหอมมาก พอไหม
พอ
คิดว่าพอไหม
น่าจะพอไหมเอาทั้งหมดไหม <laughs> พอแล้วมั้งเดี๋ยวดูของเขานิดเดียว
โอ้ ใช่ใช่ใช่เขานิดเดียว
เออ
ตาลทราย คนเป็นเบาหวานกินไม่ได้ผมว่าใส่เกลือนิดนึงเพื่อให้รสมันเข้มมีเกลือเม็ดก็เกลือเม็ดแล้วกัน
ครับ
ต่อไปก็กะทิ นี่ ใส่นมข้นลงไปด้วยครับ เขาบอกว่าให้ใส่ใบเตยลงไปด้วยโทน
ครับ
ใส่ใบเตยลงไปเขาบอกมันจะได้หอมหอม เอาแล้ววะ
หอมหอมมาก
นี่คาราเมล ดูที่โทน
อืม
เนี่ยใช่เลยเหมือนของเขาเด๊ะ เอาอันดำๆไหมหรือว่าเอาอันไม่ดำ
ดำก็ได้ คนดำดำก็เอากินแบบดำดำ
คนดำๆก็กินดำๆนะ แล้วก็เขาก็หั่นอย่างนี้นะ
ข้าวหั่นแบบยาวๆหน่อย <laughs> ครับ
ฮะเหรออันใหญ่หน่อยใช่ไหมอ๋อหั่น3
ครับ
ที
สามทีสี่ทีพอ
อ๋อ ไม่หั่นไม่ออกมาทุเรศกว่าเขาเยอะเลยวะ มีดไม่คม
เม็ดไม่คม
ของเรามีแบบกรอบๆด้วยดูแล้ว
<laughs>
คนเป็นเบาหวานกินไม่ได้อะผมว่า
ไม่ได้
เละแล้ว
ได้
ได้ไหม
ครับ
ได้นะ แล้วเอาทุเรียนเลยไหม
เอาเลยก็ได้รวมกันจะได้
เอาทุเรียนเลยของเรามันต้องเท่กว่าเขาอยู่แล้ว
ครับ
ทีเด็ดเนี่ยตรงทุเรียนนี่แหละ ปั๊บ มันเริ่มดูไม่น่ากินแล้วว่ะ จริงนะเนี่ย
ใช่ไม่ต้องพูดอย่างนั้นพูดแบบข้าวเลยน่ากินมากเพื่อนๆดูดิ
พูดเหมือนเขาใช่ไหม
ครับ
น่ากินมากเพื่อนๆดูสิครับ
ดูสิครับเนี่ยทำง่ายครับ
ทำง่ายครับ
ทำง่ายๆกินก็อร่อยอ่ะ
อืม
รสชาติ
อืม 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 ทีนี้ราด
<laughs> น่ากินเนี่ย
เริ่มน่ากินนะ
ครับของเรากรอบด้วย
ของเรามีกรอบด้วยครับของเรามีกรอบด้วย
เดี๋ยว
เอาละครับต่อไปก็เอาคาราเมลมาราด เป็นไงเป็นไง
<laughs> น่ากินเนี่ย
เป็น มะพร้าว วูบวูบ เริ่มเลอะแล้ว
<laughs> เตะก็ได้
ปึ๊บ ชอบมะพร้าวอีกไหม
ครับเอา
ฟึบ
มะพร้าวเราเยอะ
มะพร้าวเราเยอะมาทั้งสวน
<laughs> มาตั้งที่สวนเยอะทั้งหมดอะที่
มะพร้าวกล้วยกล้วยก็เต็มจานเยอะกว่าเขา มะพร้าวก็เยอะเต็มสวน
มือก็ริมสั่น
<laughs> โอ้ แล้วก็คาราเมลตามอีกทีนึง โอ้ย โทนเอ้ย
<laughs> น่ากินเนี่ย
คาราเมลติดกระทะ
<laughs> แล้ว
<laughs> นี่ดูดิ
มันเย็นไป
โอ้ยโทนเอ้ยคาราเมลติดกระทะ
<laughs> วายไปนานไปไหมเดี๋ยวไปดู
สงสัยว่า อ๋อ
<laughs>
เอาต่อเลยนะ
ครับ ว้าวน่ากินเนี่ย
ว้าว น่ากินนะ
ครับ ติดกระทะ <laughs> สวยสวย
โอ้ไร้กาดไร้กาดไร้กาด คาราเมลโทนเนี่ย ล้างกระทะเหนื่อยเลยนะครับคาราเมลเนี่ย เบื้องหลังคาราเมลคือล้างกระทะไม่ไหวอะ เริ่มใหญ่ไปแล้ว เริ่มเละเทะแล้ว มันทั้งหวานทั้งมันอะโทนเป็นพรีเซนเตอร์แล้วกันโทนเป็นไงน่ากินอยู่
ครับ ครับ
สีสันสวยงาม
ใครอยากกินบ้าง
ใครอยากกินบ้างโทนลองชิมดิ ลองชิมดิว่าโทนว่าอร่อยไหม
ชิมกล้วยก่อน
ชิมกล้วยก่อนชิมกล้วยก่อน
อ่า
โอ้ย เอาวะ
อืม
<laughs> คาราเมล มันยืดไว้ป่าวะ <laughs> มันลงเสื้อไปหมดแล้ว
อร่อย
รสชาติเป็นไงวะ
อร่อยเลย
หอมไหม
หอม
หอม
น่าจะผสมมะพร้าวด้วยไหม
ได้ลองกินมะพร้าวเข้าไปด้วยดิ
อร่อยอยู่
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยจริง
เขาบอกว่ามันอร่อยกัน
ๆอืมหอมด้วย
อร่อยไหม เอาเรื่องจริงอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
ถ้าผสมทั้งหมดอร่อย
กินพร้อมกันเลยนะ
ครับ
ลองทุเรียนดิของเราแบบว่าไม่เคย ผมว่าทุเรียนน่ากินเพราะว่ามันมีติดกรอบด้วย
ครับ
ติดกรอบ นั่นแหละนั่นแหละ ลองทุเรียนด้วยเอามะพร้าวด้วยคาราเมลด้วย
อืม
อืม กรอบ
ครับ
หอม รสชาติเป็นไงบอกทุเรียนสิ
อันนี้ไม่ไปหน่อย ผม
<laughs> ขมอ่ะ <laughs> ผมทอดไหมเหรอวะ เออ
เดี๋ยวอ่านใหม่อร่อย
เอาใหม่เอาอันใหม่เอาอันใหม่มัน
จะหมดจาน <laughs> หมดถ้วยแล้ว
เออเอากินไป เอาเลยเออเต็มที่เลย อืม
อร่อย ทุเรียนอร่อยกว่า
ทุเรียนอร่อยกว่าใช่ไหม
ก็มันหวานจะดีกว่าหน่อย
ไอความรู้สึกของทุเรียนที่มันทอดอ่ะมันเป็นไง
ก็มันหอมแล้วก็รสชาติหวานมันน้อยลง
อ่า
แล้วก็ ผสมกับมะพร้าวเนี่ยอร่อย
อร่อยใช่ไหม
ครับ ทุเรียนอร่อยกว่ากล้วยสำหรับผม
ทุเรียนอร่อยกว่าใช่ไหม
ครับ
พอมันทอดแล้วเมื่อกี้ผมลองแตะแตะชิมดูมันหอมอยู่
ครับ หอมหอมทุเรียนหอมดี
ผมขอชิมบ้างอยากรู้เหมือนกัน อืม อืม กินกับมะพร้าวอ่อนอร่อยมากเลยอะ
ครับ
ไอ้คาราเมลกับมะพร้าวอ่อนอ่ะ
ครับ
อร่อย
อร่อยใช่
อร่อยเหรอ
จะหมดแล้ว
อืม อืม มะพร้าวอ่อนคาราเมลทุเรียนอ่ะอร่อยมากเลย อร่อยอร่อยอร่อย แต่ว่า กินบ่อยไม่ดีหรอกมันหวาน
หวานเกิน
อืมผมเองไม่ชอบกินหวานอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้อร่อย โอ้โห
เรียบร้อย
ตอนกินเนี่ยอร่อยนะ
ครับตอนที่เก็บ
แต่ ตอนเก็บนี่ละเหนื่อย โดยเฉพาะไอ้คาราเมลเนี่ย
ก็ได้
อืม ตอนอยากกินแล้วไม่คิด ตอนจะเก็บของตอนล้างกระทะนี่เหนื่อยเลย
เอาเรื่องจริงๆนะครับเมนูนี้ยืนยันเลยครับว่าอร่อยแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานเนี่ยก็อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับรอบหน้าผมทำอีกเนี่ยผมจะลดวัตถุดิบลงหน่อยนะครับผมก็จะใช้แค่กล้วยหอมนะครับแล้วก็ทุเรียนนะครับทุเรียนนี่คืออร่อยมากนะครับต้องเอามาทำให้ได้เลยนะครับแล้วก็มะพร้าวอ่อนนะครับแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวแท้ครับเอามาเคี่ยวๆให้มันละลายละลายหน่อยครับผมว่าแค่นี้ครับสุดๆแล้วครับแล้วมันก็ยังเป็นวัตถุดิบที่มาจากสวนเราเองด้วยครับกินแล้วมันรู้สึกว่าสบายใจปลอดภัยด้วยครับ